วันนี้มีเรื่องสงสัย ทำให้ต้องคิดอีกอย่างหนึ่ง มาดูกันนะ เนี่ยไม้ ง่ามหนังกระติกเก่าๆ ปลวกมันกิน มันกินไม้แห้งๆ ไม้ผุๆ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำก็ไม่มี อยู่บนเขาสูงขนาดไหน ต้นไม้สูงขนาดไหน ตัวมันก็เล็กๆนะ มันเดินก็ช้า แต่ว่ามันไปเอาน้ำมาจากไหนกินน่ะ เนื้อตัวมันก็ ดูมันก็ต้องตามตามท้องของมันแหละ แต่ว่ามันไปจากที่ไหนอ่ะ ข้อสงสัยเนี่ย ฝ่ายวิชาการ ออกมาชี้แจงหน่อยสิ เกี่ยวกับเรื่องพืชเรื่องสัตว์เนี่ย <laughs> อ้าวตกลงไปในหลุมของแมงมาลา มันก็เขี่ยด็อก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  เนี่ย ดูดิ ตัวของมันเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีน้ำอยู่ในท้องมันล่ะ เห็นมันกินแต่ไม้ผุๆแห้งๆ มันกินจนกร่อนแม้กระทั่งไม้แข็งๆนี่นะ ไม้แข็งๆที่ลงไปในดินมันก็กินซะจนโอ้โหผุกร่อนเลย แข็งขนาดไหนก็ไม่เหลือปลวก พอน้ำซึมอ่อนๆหน่อยมันก็กิน อันนั้นไม่เท่าไหร่หรอก แต่สงสัยว่าน้ำเนี่ย มันไปอาศัยน้ำจากที่ไหนถึงเลี้ยงตัวมัน ถ้ากินแต่ไม้อย่างเดียวนะก็อยู่ไม่ได้หรอก เพราะในตัวมันเนี่ยดูดิ ยังไงมันต้องมีน้ำ ไอ้ปลวกตัวน้อยๆเนี่ย โอ้ ใครจะให้คำตอบด้วยล่ะ แล้วก็พืชมันเอามาเอามาผสมน้ำแล้วก็ก่อเป็นทางปลวกขึ้นตามต้นไม้เนี่ย มันอาศัยน้ำมายังไง มันเอาน้ำลายไปแปะแล้วมันเอาน้ำจากไหนมันในตัวมันเนี่ย ข้อสงสัยคือน้ำเนี่ย ดูดู มันตกลงไปในหลุมแมง ภาษาแถบทางเขมรเขาเอิ้นว่าแมงกะตอด แมงมันก็ดีดป้องป้องขึ้นมา เนี่ย มันกิน ไอ้ที่ตกลงไปในเนี้ยแมงมันก็ดีดป้องป้อง ตัวไหนพอเหมาะๆมันก็จับกินเป็นอาหารซะ ปลวกตัวนี้ตกลงไปก็กินละ หลุมแมงพวกนี้ทั้งนั้น อืม อ้าวดีดปง ดีดปงเอาดีดขึ้นมา ดีดขึ้นมา ดินไหลลงไป ใส่หลุมของมันมันก็ดีดปงปงขึ้นมา อืม เอาเอาตกลงไปเอาดีดดีด ทุบโอ้โห มันไปอาศัยกินน้ำยังไงของมัน มันได้น้ำมาจากที่ไหนมากิน ตัวมันก็เล็กนิดเดียว เนื้อตัวมันก็อวบๆนิ่มๆมีแต่น้ำเท่านั้นแหละ ไหนอะ เนี่ยดูดิ หลุมแมงมาลาก็เยอะเลย ข้อสงสัย